สวัสดีครับวันนี้จะมาแบบฝึก สวนมีสวนอะไรนะเบียร์
ส่วนหมัด
โอเค เลยมา ไอเบียร์ warp อะ โคตร warp เลยมึงอะโดดดิ
โหวาบจัดเลยเฮีย
โดดดิ โอ้ย มา กู
รักคำนี้ไม่เคยพูดออกจากปากฉันถ้าใจมันรักก็ไม่ต้องพูดดีกว่ามั้งทุกครั้งฉันไม่ได้สนใจอะไรที่เธอแม่งพร่ำบอกจะอยู่ก็อยู่ได้แต่ถ้าจะไปฉันก็ไม่ห้ามหรอกอย่าทำให้มันยากดีหรือไม่เป็นอย่างที่คาดล่ะเข้ามาเพราะชอบฉันเองทำไมไม่ดูตรงนั้นบ้างล่ะทางฉันมันเป็นอย่างนี้และไม่คิดจะเปลี่ยนทางเพื่อนเธอคงเกลียดฉันมากและอยากให้เธอต้องเกลียดตามช่างหัวพวกมันฉันไม่ขอให้ใครมาชอบฉันก็บอกทุกรอบแล้วว่าจะคบต้องพบความชอบธรรมเพราะฉันไม่เหมือนกับใครที่เธอเคยเจอจะอยู่ก็อยู่แต่ถ้าจะไปก็ไปเลยเธอไม่ใช่ว่าไม่รักแต่ฉันโฟกัสกันทำงานอย่าทำตัวเด็กนี่
ผิดเฉย
แต่กูจะต่อยหมัดเร็วกว่านะ
โตกันแล้วน่ารำคาญจะไปเล่าเรื่องเหี้ยๆใครฟังก็ตามใจจะไปก็ไปซะเลยถ้าใจมันต้องการ
แล้วกลางๆกูจะต่อยหมัด นี่แหละเร็ว
นี่เร็วปะ
ไป
หมัดรัวปะตะเกีย
โถ่คำว่ารักที่ไม่เคยออกจากปาก ในสายตาเพื่อนเธอคงอยากจะบอก ให้เลิกกับมันสักทีออกจากตรงนั้นสักทีอยู่กับไฮชีวิตคงไม่ดี
หยุดล้าแต่เดา
ไป
การกระทำของไฮดูเหี้ยไป บางครั้งอยากให้เธอลองคิดดูว่าจะมีใครรักเธอมากกว่าคน
นี่หมัดช้า